สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะชวนมาทำเหรียญโปรยทานยาดมนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้นเบอร์สองนะ เบอร์สองแบ่งครึ่งค่ะ ก็คือตัดความยาวมาที่ยี่สิบสามนิ้วสองเส้น แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งเสร็จแล้วก็พับทบครึ่งนะ แล้วก็จะมีเหรียญค่ะ มีเหรียญ มีกาวสองหน้านะคะ มีครีม มีกรรไกร แล้วก็สติกเกอร์ อ่ะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือจะมี อ่า เบอร์สามนะคะ เบอร์สามแบ่งครึ่งนะ เอาไว้ทำตัวคาดเนาะ เอาไว้ทำตัวคาดตัวนี้ นี่นะคะ ตัดอยู่ที่ แปดจุด เอ่อ แปดเซนครึ่งอะนะคะ ก็คือ แปดจุดห้า แปดเซนครึ่ง นี่เห็นไหม นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เบอร์สามแบ่งครึ่งนะ เดี๋ยวเราเอาลงก่อนเนาะ ตัดริบบิ้นเบอร์สอง ความยาว ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ แล้วก็ ตัดมาสองเส้นแบ่งครึ่ง แล้วก็พับทบครึ่งนะคะ แล้วเราก็สานขัดสี่ค่ะ ขึ้นฐานสี่ปกตินะคะ หยิกงอเลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำฐานแปดค่ะ โอ้ย มันงอเนาะ เอาเอาเอาเออ ทำฐานแปดนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ พอได้ฐานแปดแล้วเราก็จับขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็เส้นที่สอง สามทับ เอาเส้นในสุดลง สี่ทับ เอาเส้นในสุดลง ห้าทับ เส้นในสุดลง หกทับ เส้นในสุดลง เจ็ด ทับ เส้นในสุดลง แล้วก็ แปดทับนะคะ เส้นในสุดลง แล้วก็เส้นนี้นะคะ สอดไปแบบนี้ค่ะ แล้วเส้นนี้ สอดไปตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้นะคะ ถ้ามันบิดแล้วก็จับนะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเห็นไหม เราไม่ต้องดึงแน่นนะคะเพราะเราจะสานเนาะถ้าเราดึงแน่นเดี๋ยวมันจะสานสานไปแล้วมันจะหักเนาะมันจะแน่น เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ อ้าว จับขึ้นมาหนึ่งเส้นแล้วเราก็ข้ามเส้นนี้เห็นไหมคะ เพราะว่าเส้นนี้อยู่ระหว่างตรงนี้นะคะเราข้ามเส้นนี้แล้วมาลอดใต้เส้นนี้นะคะ นี่ขึ้นไปแบบนี้นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามเส้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ข้ามเส้นนี้มาลอดใต้เส้นนี้ค่ะ เหมือนสานขัดนะคะ นี่ ข้ามแล้วก็ลอดค่ะ ข้าม แล้วก็ลอดนะคะ ข้ามแล้วก็ลอดค่ะ ข้ามแล้วก็ เดี๋ยวนะ ข้ามแล้วก็ลอด ข้ามแล้วลอดไป ข้ามข้ามเส้นนี้แล้วก็ลอดตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ใช้นิ้วชี้เนี่ยค่ะเข้าไปเลย ไม่ต้องดึงแน่นนะคะเพราะว่าเราจะสานหกชั้นนะหกชั้นนี่ก็ ให้หลวมแบบนี้เลยค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เส้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมข้ามลอดเหมือนเดิม มันครบหกชั้นเนาะ เดี๋ยวพี่จะไปไวหน่อยนะ ถ้าไม่เข้าใจหรือไม่ทันยังไงก็ หยุดคลิป แล้วก็ หยุดคลิปไว้อะนะคะ หรือไม่ก็ดูก่อนรอบนึงแล้วค่อย ทำไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ค่ะ นี่นะคะเราทำให้มันได้หกชั้นนะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ หกชั้นนี้ก็จะสุดนิ้วเรา พอดีเลย เดี๋ยวพี่ขอไปไวหน่อยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ส่วนท่านไหนที่อยากได้อุปกรณ์หรือว่าสติกเกอร์อะไรก็ทักมาที่เพจเหรียญโปรยทานบ้านจิปาถะนะคะอ่าเดี๋ยวพี่จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ใต้คลิปตรง เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะกดลงดูนะใต้คลิปอ่ะ มันจะมีอยู่ก็กดเข้าไปเดี๋ยวพี่จะฝากลิงก์ไว้ให้นะคะสอบถามได้จะได้แนะนำร้านร้านได้เนาะ ว่าซื้อจากร้านไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย ในเพจ Facebook อะนะคะเหรียญโปรยทานบ้านจิปาถะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสานไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องดึงแน่นนะเพราะดึงแน่นมันจะสานยากนะคะเราจะหลวมไปอย่างนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมสานไปอีกค่ะ นี่เพิ่งจะสี่ชั้นเนาะ ถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันจะมันจะง่ายนะคะแล้วตัวอ่าตัวนิ้วข้างในเนี่ยเราช่วยดันอย่างเงี้ยนะคะมันจะง่ายกว่านะ ถ้าเราไม่ช่วยดันมันจะค่อนข้างจะสานยากเพราะว่ามันใช้ความสูงสูงเยอะนะคะ เราหมุนไปแล้วก็อันนี้ค่ะดันดันไว้เลย อีกชั้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะสานยากนิดนึงเนาะเพราะมันล้นมันจะแน่นมันจะสุดนิ้วแล้วนิ้วพี่สั้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่ายังไงเราจะรู้ว่าหกชั้นนะ แต่ถ้าเราทำบ่อยๆอ่ะเราจะรู้เลยว่าสานสานถึงไหนมันจะได้หกชั้นนะ นี่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะ นี่ไง นี่พอได้แบบนี้เนี่ยค่ะหกชั้นเนาะเราถอดออกมาค่ะ แล้วเราก็ใส่เหรียญลงไป อันนี้ใส่ได้เหรียญบาทนะคะเพราะว่าเหรียญสองบาทน่าจะแน่นไปเวลาที่เราดึง พอใส่ไปแบบนี้เราดึงนะคะ อ่าค่อยๆดึงนะอย่าดึงดึงทีเดียวเพราะเดี๋ยวมันมันหักมันจะไม่สวย ค่อยๆดึงค่ะหมุนไปแล้วก็ดึงไป นะ เนี่ยค่ะพอเราดึงตรงนี้ตรงเนี้ยมันจะค่อยๆค่อยๆกระชับนะคะ เพราะถ้าเราดึงทีเดียวอ่ะมันจะไม่ไม่สวยเนาะบางทีมันจะ ริบบิ้นมันก็จะหักเพราะมันค่อนข้างจะเอ่อ นะคะ พยุงไว้นะคะพยุงแล้วเราก็หมุนหมุนหมุนค่ะดึง ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ พอเราได้แบบนี้ใช่ไหม นี่ เราดึงเสร็จแล้ว เราก็ จับขึ้นมาค่ะ แล้วก็เริ่มที่เส้นไหนก่อนก็ได้ เริ่มเส้นนี้เนาะ ข้างบนนี้เนาะ แล้วเราก็พาด พาดมาสองนี่นะคะ เห็นไหม อันนี้ด้วยค่ะ สอง สอง แบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วพอเหลือสองใช่ไหมคะ พอเหลือสอง สองชิ้นแบบนี้ค่ะ เราก็เอาเส้นนี้นะคะ อ่า เดี๋ยว เอา เราก็เอาเส้นนี้นะคะ สอดไปใต้เส้นนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะฝืนๆหน่อยเนาะ แล้วก็เส้นนี้ค่ะ เส้นที่เหลือนี่ เราก็สอดไป ได้เส้นนี้มาออกเส้นนี้นะคะ มันก็จะฝืนๆหน่อยเนาะ เพราะว่ามันแค่สองเนาะ แล้วนี่ค่ะ เราก็ดึง ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ สอดเก็บค่ะ ตามแนวของมันเลย อืม น้องลูกชิ้น เดี๋ยวนะ ครีม ถ้าเราสอดไม่ได้เราเอาครีมเนี่ยนะคะ ช่วยนะ อืม กินข้าวกันแล้วนะ แต่เรียกจังเลย น้องตังกับน้องลูกชิ้น จะเข้าบ้าน เอ้า อืม นี่ เราจะสอดจนหมดเลยก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวพี่สอดแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไป อันนี้สอด โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดให้ชิดนะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้นะ แล้วก็เตรียมติดสติกเกอร์ค่ะ นี่เอาสติกเกอร์มาเลย แล้วเราก็ใช้ครีมเนี่ยค่ะ ดึงสติกเกอร์ออกมา เดี๋ยวนะ เออเออเออมันเหลือ มันติดขอบ นี่ เราจะติดฝั่งที่ไม่มีรูนะคะ เราก็เล็งไปเลยค่ะ เล็งให้ขอบข้างบน ให้ขอบข้างบนเนี่ยเสมอขอบนะคะ แล้วก็รูดป้ายแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็เอาลายข้างหลังมาค่ะแล้วเราก็เล็งเล็งขอบนี้นะคะ เล็งลงมา แปะไปเลย นี่ ให้ขอบล่าง ให้กรอบล่างเสมอตัวนี้นะคะ แล้วขอบนี้เสมอกับตัวบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ลูบค่ะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็นำเบอร์สามแบ่งครึ่งที่เราเตรียมไว้อะนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็กาวสองหน้าแปะเลยค่ะ โอ้ย แปะสองฝั่งเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลอกออกค่ะ ลอกออกก่อนฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาวัดก่อนนะ ก็คือทาบตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็อ้อมไป ข้างหลังอ่ะ ตรงกลางนะคะอ้อมไปเสร็จเราก็หมุนมา หมุนมาเราก็แกะฝั่งนี้ค่ะ นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะเรียบร้อยค่ะ สวยงามน่ารัก เห็นไหม เหรียญโปรยทานยาดม แบบนี้นะคะ อืม ค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะส่วนอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นที่แบ่งริบบิ้นหรือสติกเกอร์ก็ทักมาที่เพจได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ ข้างล่างคลิปอะค่ะ อ่าเพจเหรียญโปรยทานบ้านจิปาถะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ